สวัสดีจ้า มาพบมาปอกกับช่องคนน้ำพอง Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้มาสอนกุ้ง พุ่นนะคะพี่น้องพุ่นได้อยู่ กุ้ง กุ้งฝอยค่ะ กุ้งฝอย นี่ ถือกอยู่เด้ค่ะนี่ มันหักตัวบ่ใหญ่ปานใด ถือกอยู่ตัวบ่ใหญ่ก็มีตัวน้อยตัวใหญ่ล่ะว่า ได้แล้วล่ะค่ะได้หลายเติบแล้วเอาให้พี่น้องเบิ่งแหน่ อยู่ในกระคุในถังเพียได้บ่แม่นได้แต่กุ้งอย่างเดียวเด้ ปูปลาเอาเบิดว่าแต่กินได้หุ่น ค่ะได้ตั้งว่าบักหลายเลย อันอันหลายๆนี่ขี้ละเงียพร้อม <laughs> ขี้ข้านเรียกเอาไปเรียกเอาเฮียนมาค่ะมาเบิ่งสอนบัตรไม้ก่อน ก็ต้องกดหยุดดอกโย นะ ให้พี่น้องเบิ่ง จ้าเขาสอนเขาสวนเอาน้ำหยาแม่จ้าน้ำหยาจังสิ เขาสวนเอาน้ำหยา สวนเอาน้ำหยามัน มันบ่ลงเลิกดอกลงเลิกบ่ได้มันหนาว มันสิอยู่น้ำหยาน่ะจ้ะนี่ โอ้ ถือกอยู่บ่ถือกหลายบาทนี่เอาไหม พี่น้องเบิ่งรูปบาทนี่ โอ้บัดนี้ถือกอยู่ มันหนักตัวบ่ใหญ่ ตัวบ่ใหญ่ปานใด สอนไปกินกับตำบักฮุงย่ำเว้น น้องเลิกบ่ได้ค่ะมันหนาวถือกอยู่ เต็มอยู่พี่ เต็มอยู่กุ้ง กุ้งฝอยกุ้งน้อยกุ้งฝอยค่ะกุ้งธรรมชาติเบื้องหนองดูค่ะหนองบักใหญ่เลยเด้อันนี้เป็น เป็นหนองธรรมชาติค่ะพี่น้องเป็นหนอง เป็นหนองของทหารแต่ว่าก็ใส่น้ำประปาอยู่นี่ ค่ะทหารก็ใส่น้ำอยู่นี่แต่ว่าคนน้ำพองก็มาสอนอยู่นี่ล่ะก็เจ้าก็ให้หาอยากหากินอยู่ค่ะ ตัวบ่ใหญ่ตัวน้อยๆแต่ว่าถือกอยู่ เมียเอาไปเรียกเอาอยู่เฮียน ไปเรียกเอาอยู่เฮียน ขี้ข้านเรียกอยู่นี่มัน มันหนาว <coughs> มันหนาว ถือกอยู่บ่ถือกหลายมีแต่บักหอยน้อยกุ้งก็หลายอยู่มันหนักตัวน้อยตัวบ่ใหญ่ อืม ให้ตั้งว่าบักหลายเดี๋ยวจักนาทีแล้วหำ สองนาทีเองติเอ้ยเดี๋ยวเอาไม้มึงหยุดติหำ ติเดี๋ยวเอามาพี่กัน ต้องหยุดเลย ต้องหยุดหัวมันดัก ลงเลิกๆกันนะ ลงตื่นมันบ่ถือกลงเลิกๆเบิ่งกันนะ เออบัดนี้ได้ฮอดปลาได้บัดนี้ ลงเลิกๆได้ฮอดปลา เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งบัดนี้เถือกอยู่ ทั้งขี้ลังทั้งขี้ลักเงียทั้งกุ้งละน้ำกันละ ดูหำได้ป่ะนี่ นี่ถือกอยู่บ่นี่ ได้หลายอยู่บ่นี่ตัวใหญ่ๆ ให้ทั้งตัวใหญ่เอาหำให้เพิ่นเบิ่งดู ให้ทั้งกุ้งทั้งปลาเอาจับถังให้ยายเนี่ย ยายสิเอาใส่ อืมเพิ่นขาวอากลากอยู่เพิ่น เต็มอยู่เพิ่น ถือกอยู่ ค่อยเก็บเอาเอาไปเรียกเอาเฮียน เอาไปเทิงขี้ลักเฮียนนี่ล่ะขี้ข้านเรียกเอาไปเรียกเอาเฮียนเทียเดียวมันหนาว โอ้บัดนี้ถือกหำถือกบัดนี้
สี่
ถือกอยู่บัดนี้ถือกหลายหลายขาวอากลากอยู่ อืมค่ะนี่นะเถอะ อุ้ยพุ่นพี่น้องถือกถือกพุ่น มันหักตัวบ่ใหญ่มันตัวบ่ใหญ่เพียงซ้ำนี่แหละเนาะกุ้งฝอยเนาะ กุ้งน้อยกุ้งธรรมชาติซ้ำนี่แหละ เขาก็เอาไปขั่ว ไปขั่วไปกินกับตำบักฮุงยำมื้อเว้นกินหลายๆคนมันจังแซ่บ ไปจักนาทีแล้วล่ะหำ หื สี่นาทีแล้วติเออ แล้วคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆที่มาเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพองขอบคุณค่ะ